สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะวันจะมาเล่นเกมนี้เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาเล่นกับคูเปอร์
ฉันไปซื้อมาจาก
อัปเดตใหม่นะเนี่ยวันนี้หนูว่า
นี่ไงมันอัปเดตตั้งนานแล้ว
ทำไม่ค่อยได้เล่น
นาย ไปเอาน้ำมันมา
ไม่มีอัน
เฮ้ยตืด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 
ฉันเอาน้ำมัน
โอ้ฟังรถใหม่อย่าเพิ่งเติมน้ำมันนะ
ฉันเอาน้ำมันไว้ให้ก่อน
เดี๋ยวฉันเติมเอง
ได้นะ
ตอนนั้นนายเอาไปซื้ออะไร
จำไม่ได้ละ
ตอนนั้นนายซื้อได้อยู่นี่
แต่ตอนนี้ฉันเอาไปซื้อเซซีรี
ตอนที่ฉันมา accessory น่ะนะ
ใช่
ทำไมนายไม่เก็บไว้ใช้เขาหน้า พอ แถมพอออกมาแล้วก็กินอาหารด้วย ไม่ติดไม่ได้ติด
จะต้องกินอาหารให้หมดเลยนะที่บ้านนะ
เฮ้ยเครื่องยนต์หาย เมื่อกี้เครื่องนายเห็นเครื่องยนต์ไหม
ไม่เห็น
มันกระเด็นไปไหนอะ
ไม่รู้ เอาเครื่องยนต์หายไปไหนอ่ะอันนี้หรือเปล่าเครื่องยนต์
เออจริง
จิ๋วจัง
ก็ใช่ไงมันเป็นรถเล็กอะ มันได้มาจากไอ
อ่ะ
ATV นะไอรถเล็กๆเหมือนกันเลย
เหรอ จะประกอบรถกันเจ็บ
ใช้มาจากรถเดิม ประกอบรถ สามารถเอาลงได้ทั้งสามอันเลย นี่ แต่ว่าอันนี้มันจะแปลกกว่าเพื่อนนะตรงที่ว่าปกติคนขับมันจะอยู่ด้านนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันไปอยู่ด้านนั้น
ฮะ
เนี่ย
ทำไมมันแปลกกว่าเพื่อน
มันไปอยู่ตรงนั้นน่ะปกติมันจะอยู่ตรงใช่ไหมตอนนั้นฉันก็ขับทางนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาตรงนี้แล้ว
แล้ว ตอนนี้ไม่ต้องไปใส่ เติมน้ำมัน
โอเค
ฉันสั่งใ
มองไม่เห็นเลยเต็ม
ห้เติมน้ำมันนะ
เห็นนะ
รอน้ำมันนะ
มันอยู่ไหนไม่
นายได้เอามาไหม
ฉันเอามาอยู่แต่ฉันมองเห็น
มันอยู่ใต้รถหรือเปล่า
อ๋ออยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ มันเห็นอยู่ตรงนี้ นายมองไม่เห็นเอาไป
โอเค
ที่เติมอยู่ตรงนั้น เฮ้ยอย่าเปิดปิดเดี๋ยวน้ำมันลุกออก แล้วก็เติมกด สิ ทำไมเมื่อกี้นายทำได้ทำไมตอนนี้นายลืมอ่ะ
ฉันคิดว่าปกติเวลาฉันเติมมันจะชอบเปิดน้ำมัน
โอ้ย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 
ไม่ทำอะไร
ฉันแอบมาดูรถ
เหรอ
ไปกินอาหารเดี๋ยวฉันไปเอาอาหารให้นายนะ
ใน ได้ฉันจะเติมให้หมดเลย หมดแล้ว
มาเร็วมากิน
เก็บ
ฉันเอาแอปเปิลนะ เอาไป
แล้วเราขึ้นห้องใกล้
เอาไป อิ่มไหมอิ่มท้องไหม
ได้
โอเคไม่อิ่มแต่ไม่เป็นไรไป กระโดดไปกระโดดไป
สลับกัน
สลับอะไร
สลับกันไงก็ ที่นั่งน่ะ
อ๋อใช่มันแค่สลับกัน ปิ้วก็อย่างน้อยก็ดีนะ
โอเค
เพราะว่า เราจะเอารถอันนั้นทำไมเมื่อ เราก็มีแค่2คน
ใช่
เราจะไปเอารถนั่ง4คนทำไม
อืม
โอ้โหแต่รถนี้มันคว่ำง่ายนะ
เหรอ
ใช่ เราต้องขับแบบมันเร็วอ่ะ มันก็เลยคว่ำง่าย
อืม
เพราะรถมันก็เล็กเนาะ
ดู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 
Skibidi toilet yes yes skibidi ทำไม
ดู
รถที่เราอควิปแบบเนี้ยมันไม่มีสนิมปกติ ทำไมรถที่เราใช้อะไรซื้อมันไม่มีสนิมแต่รถฟรีๆมีสนิม
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะหนีนานทุกผ่านหรือว่าอะไร
แล้วก็แบบระเบิดไป แต่ตอนนั้น รถ ATV ที่เราเล่นนั่งไปเมื่อกี้อ่ะ
อือฮึ
แล้วเราไปเจอแวมไพร์อ่ะ
อือฮึ
มันก็เคยขึ้นสนิมนะเพราะว่าฉันอยู่ใกล้ๆตรงที่ฟ้าผ่าอ่ะ ก็เลยโดนนิดนึง
อืม
โอ้โหแป๊บเดียว หิว รถมันมาเร็วมาก
แล้วเดี๋ยวจะถึงละ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหนะโอ้ยนายเป็นเด็กไม่ดีทอร์นาโดมาทอร์นาโดมา ไว้ทอร์นาโดไม่โดน โอ้โหนายดู speed เร็วเกินถ้าถึง160คือ หยุดไม่ทันนะ จะล้มแน่ โหแล้วก็ดู เมตรไปโคตรเร็ว
ใช่
โอ้ยโอ้ย
ห้อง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 
นายจะได้ achievement ด้วยไปถึง5ผ่าน
ฮะ
5,000 เมตร
ใช่เหรอ
achievement ถ้านายผ่านไอ้ตรงสะพาน 5,000 เมตรตรงนั้น
ใช่ ฉันไม่รู้
มันจะได้ achievement
แต่ฉันไม่เคยว่าฉันไม่เคยไปถึงนู่นเลย
ฉันเคย มา2ครั้งละ
นะ
แค่2ครั้งเอง
ฉันอยากรู้ว่าทำไมถึงจุดหมายเราทำไมมันไกลจัง
จุดหมายเหรอ
จุดหมายที่เขาต้องไปเมืองที่มันมีผีเยอะๆอ่ะ
ไม่ เป้าหมายของฉันในเกมนี้ก็คือไปถึง Ghost Town ให้ได้
ไปถึง
ซึ่งอยู่ตรง 200,000 เมตร
ซึ่งอยู่ตรงแสงเลย
หรือ20,000 เมตรเลย ซึ่งไกลมาก ต้องผ่านกองโจรไปให้ได้ก่อน ไกลมาก นายหิวยัง
ฉันยังไม่เห็น
โอเค ฉันขับต่อนะ
ใช่
แล้วทำไมฉันไม่เล่นเพลง
ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวถึง 3,000 เมตรเลย
ใช่แล้วก็จะ5,000เลย
5,000 เมตรเลยนายจะข้าม 4,000 เมตรไปเลยเหรอ
ไม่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  ไปถึงอะไรอ่ะ แล้วถึง
ก็หมายถึงอยู่ตรง 3,000 เมตร อยู่ดีๆ 5,000 เมตร ต้องผ่าน 4,000 เอ้ยเอ้ยรถเกือบคว่ำ โอ้โห
ทำไมมันเกินมาจากที่เกินออกมาเส้นทาง
เราเกือบตาย เส้นทางดีนะที่มันไม่ย้อนกลับ โอ้โห รถซิ่งเกินจนรถจะดับเลยโอ้โหรถดับ รถดับ เราให้รถพักก่อน
โอเค ติ๊กเดี๋ยว เรียกความเร็ว
แล้ว เพราะเมื่อกี้เราไปเร็วมากจนรถขึ้นแบบขึ้นควันอะ เนี่ยฉันเกลียดแบบเนี้ย ดูรถมันเลื่อนเอง เนี่ยเห็นไหมนี่ เดี๋ยวฉันกดเบรกก่อน
เบรกแล้ว
อ๋อโอเคงั้นฉันเล่นเพลงนะออกมา
แต่
เปิดประตูให้เลย
จะนั่งข้างหลังอยู่ได้ไหม
ฮะนั่งได้แต่ตกมาไม่ใช่เรื่องของฉันนะ
แต่
มันตกได้ง่ายมาก
ไม่เอาดีกว่า
นายกลัวตกเหรอ
ใช่
ตกคือ ฉันทิ้งเลยนะเพราะว่าฉันไม่รู้ถ้านายไม่บอกฉันคือ
เฮ้ย
ฉันไม่รู้ มาละ ฉันคิดว่าเราไปได้แล้วจะปิดประตูพร้อมนายเข้า แล้วนายจะเอาออกมาทำไม วิวของขมิ้นก็คือแบบ มีหันหน้าจออะไรอย่างเงี้ย เบรกยัง เบรกตรงนี้แล้ว วิ่งแล้วแต่ไม่เจอ
เอาแล้ว
ไหนโยก
แล้ว
โยกมาก็ช้าเหมือนเดิม เดี๋ยวก็เถอะ เป้าหมายของเราก็คือไปถึง 20,000 เมตรหรือ 200,000 เมตรนี่แหละฉันไม่รู้
โอเค
เราได้ถึง 4,000 เมตรแล้ว
ไปต่อเลย
4,000 เมตร หุย ความเร็วตอนนี้ติดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องเบรก ความเร็วไม่ยอมขึ้นมันบั๊ก เหรอตลอดเลย ขอบคุณนะ
ตอนนี้คูเปอร์กำลังขับรถ ตอนนี้เราก็กำลัง
เดี๋ยวนายดูตรงมือฉันใหม่ ฉันจับอะไร
ไม่รู้
ฉันจับใต้รถแล้วทำไมอันนี้มันเหมือนฉันจับ
ไม่จับ
ฉันคิดว่าอะไรมันน่าจะเป็น อะไรน่าจะใกล้หมดแล้วอ่ะ
นี่ว่านี่ก่อน
เราน่าควรจะลงไป เราควรลงไปเช็คนายเข้าไปดูในบ้านนะลองเช็คก่อนว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ถ้าเกิดมีไอตัวนั้นล่ะ
ออกมา ออกมา ตัวอะไร
ถ้าเกิดมีตัวนั้นล่ะ
ออกมา นี่ไง
ลงไปตั้งนานละ
ไม่มี
ม
แกเหรอี
อยู่
ไม่ใช่หมายถึง
ว้าย
หม้อน้ำฉันหม้อน้ำ
ใจให้นายจัดการให้หน่อย
เฮ้ยหม้อน้ำก็เหลือหม้อน้ำก็เหลืออยู่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หม้อน้ำเหลืออยู่นายวิ่งก่อนเลย นายล่อไหมฉันทำไมฉันกำลังจะเก็บ นายรู้ไหมฉันทำไมนายเป็นคนร้ายมาก ฉัน เฮ้ยรถเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มาให้ล่ามือ
เอ๊ะก็ไม่มีอะไรจะหมดแล้ว เข้ารถเร็ว เข้ารถเลย ฉันเปิดประตูไว้ให้นายเหรอหรือนายเปิดประตูเองก็ไม่รู้ เข้ารถเข้ารถอือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขมิ้นออก
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย